บ้างกับเครื่องคอพี่เจมหนักไหมนเออไม่หนัก <c oughs> ไม่หนัก <c oughs> ไม่หนักก็คือจริงจริง่ถ้าเกิดดูอาจจะรู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าพอเข <c oughs> าใส่ไปแล้วมันก็โอเคครับคือมันไม่หนักอะไรใส่สบายแต่ทุกคนที่เป็นผู้ชายเราคิดว่าเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับเราหรือไงต้องเลือกเองกันให้ดีแต่สไตล์เราผมว่าในยุคปัจจุบันจริงๆอ่ะคือเราก็สามารถแต่งตัวได้แบบหลากหลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าง อย่างแบบไทลุกแบบนี้ของวิลโลวแบบนี้นีคือเราก็สามารถใส่ได้แบบในหลายโอกาสถ้าเกิดแบาใหญ่ๆหน่อยแบบนี้หรือว่าอะไรก็จะสามารถใส่แบบไปงานได้แต่ว่าก็จะมีแบบว่าพวกเอฟวิดเดย์ลุกเกอร์สามารถใส่ได้เป็นแบบข้อมือก็ได้เป็นสร้อยคออะไรก็ได้แต่ว่ามันก็คือในยุคน,นี้ผมว่ามันก็จะเติมเต็มแบบว่าลุคของเราให้มันดูสมบูรณ์ขึ้นได้พี่เจมส์รู้มูลค่าใช่ไหมครับเอ่อครับก็จะประมาณอย่างน,นี้ถ้าภรรยามาใครจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจครับแ่ต้อง แต่ถ้าเขาชอบขึ้นมาถ้าชอบขึ้นมาก็ครับก็ดีเลยเพราะว่าสวยงามทีับแล้วพร้อมพร้อมเปลงไหมครับแล้วพร้อมเพลงไหมครับอะไรต้องแต่แต่งออกมาจะแปลกเอาพี่เจมส์พี่เจะแก้ปัญหาที่เราตอบไปหลายคนสอบสูงเลยคำตอบเราที่บอกว่าเรื่องเรื่องเพลงแค่คิดเวลาแค่สิบวินไอ้คนส่วนพี่เจมส์เขาปกป้องพรนธะเพราะว่ามันคือรื่องจริงเลยครับางอ๋อคือจะเรียกว่าไงดีครับคือใช้ใช้ คือจริงผมคือผมก็เป็นของความรู้สึกเขาแหละแล้วเราก็พยายามลองพูดในอีกมุมหนึ่งว่าว่าว่ามันมันก็มีมุมนี้ด้วยนะที่อยากที่แบบที่อยากจะเล่าให้ฟังลักษณะประมาณนั้นแล้วคุณโฟเขามีรีแอคยังไงบ้างคะหลังจากลงตัวลงเยอะที่ผมเซ็นที่หลอกคนอ่านคนอ่านแค่สิบมีแค่นี่้ผมว่าคือคือจริงจแต่ว่าช่วงช่วงช่วงนี้มันไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันนะแต่ว่าทื่ผมเห็นของเขาอ่ะ เขาก็แบบว่าเรื่องไปทำนู่นทำนี่เหมือนว่าคือตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำมันก็เยอะแล้วมันก็ยุ่งอยู่นเขาไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบไปไปโฟกัสเรื่องนี้เยอะอะไรเงนักหนึ่งก็บอกว่าเกิดแบบพอเกิดเรื่องขึ้นเขาก็ถูกใครโซนเลี้ยงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงก็อาจจะเป็นด้วยมันแต่ว่าในช่วงงานหนักก็เป็นช่วงที่แบบว่าเคยยุ่งมากๆด้วยคือแบบทั้งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาเขาก็หนักแล้พราะว่าแบบไปไปไปปิดกล้องไปอะไรเขก็หนักด้วย แมันจะกัมีกลับมาไลรหน้าเคาน์เตอร์อะไรอย่ายคนรู้สึกว่าดีดีมีมีมันนั่งเถียงกันดีดีเหมือนอยู่คือจริงจริงอ่ะคือจริงมีคือคงคงมีอยู่แล้วแหละแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันในในซึ่งทุกอย่างมันจบขึ้นสดไม่มีสคริปไม่ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์ครับแต่มันก็เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติหลายคนมองว่าเจมเป็นพ่อบ้านที่ไม่กล้าไม่กล้าเถียงเป็นพ่อบ้านแต่ไม่กล้าเออคือไม่คือไม่คือจริงๆไม่ค่อยกล้าเถียงแต่ว่า ต่อหน้าสาธารณะคนแต่แล้วรับรับหลังหลังกล้องนี่ดูแบบเฮ้ยเฮ้ยไหนยะไหนยะลองทำนี่อ่ะท่านี้อยู่หลังกล้องพี่อยากเห็นอ่แบบเฮ้ยครับเพอพูดคำเดียวเขาหยุดเลยครับผมใช่ผมได้ยิสุภาพว่าเฮ้ยคเขาผมมาพูดแค่คำเดียวนะว่าครับครับครับนี่คือโอเคครับครับโอเคครับแค่เพราะว่าพี่เกดบอกว่าเราไม่ได้กลัวแต่เราแค่เกรงใจเห็นสาคัญพี่เกดะนัดใช่ไหม อ๋อยังคือยังคือยังไม่ได้ดื้อนะพี่เกย์ครับเขาบอกอย่างนั้นอ่ะใช่เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้กลัวแต่ว่าผมไม่เกรงใจ<อ>ก็ก็เกรงใจนิดหน่อยอแต่ว่าแต่ว่าคือคือเอาจริงๆนะถ้าถ้าเดี๋ไม่ใช่ผมตลกเงี้ยคือผมก็ดื้อครับผมครับดื้อคร<อ>ับผมก็แบบว่าบางทีก็โหทนลมแบบไม่สนอะไรเงี้ยเออเจริงกันจริงจริงกันก็มีครับสมมติสมมติถ้ามองคำถามก็คือมีทั้งเมียด้วยแล้วก็บางทีโฟมก็ต้องเป็น เออเพราะว่าเดดลูกด like ื้อต like ิดลูกด really ื้ออะไรก็แล้วกัโอ้มันก็เป็นชีวิตคู่แหละมันก็เป็นแบบเป็นปกติสไตล์ชีวิตคู่อะไรเงี้ยจนจนตอนนั้นเคยคุยกับพี่แอมพี่แอมบอกว่าถ้าเจนกับโฟมอนุญาตให้ทำละครเขาก็จะทำเส้นทางลาบุกเราเพราะว่าเป็นซุปตาร์กับเออห่อเพราะว่าดูแบบว่าดูแบบว่าดูดูมีคอนเทนต์ดีน่าจะเป็นละครได้เงี้ยเเออราคิดมัว่าชีวิตเราที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาจนงมือเนี้ย สามารถเป็นละครได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือคือถามว่าคอนเทนต์มันเยอะไหมคือมันก็คงเยอะแหละหมายถึงว่าในในระยะทางแต่หลังพูนก็เยอะมาของของผมก็เยอะแบบเยอะเช่นกันแล้วก็แล้วก็ก็ก็ถามว่าจะถึงเป็นเป็นแบบเป็นละครได้เไหมสมมติสมมตินะเออคือถ้าเกิดทำจริงก็ทำได้แหละแต่คนดูไม่รู้เหมือนกันไปแต่ว่าไไดด้้พวกคอนเทนต์แน่นอยู่ถ้าพี่ถ้าสี่ใครถ้าพี่แอนจะเอาไปทำจริงสะดวกไหมคะก็อาจจะต้อง เรื่องราวหลังๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอาจต้องคุยราคาในเรื่องของบทประพันธ์ก่อนใช่เพราะว่าต้องคุยราคากันนิดหนึ่งเอ่อละโมงเท่าไหร่ละโมงเท่าไหร่เนี่ย10ปีของเราเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปนับคิวในการรีเ uh สิร์ชก่อนนะฮะ ก็รีเสิร์ชมันต้องรีเสิร์ชทั้งสองฝั่งใช่ไหมคนะ<อ>แล้วก็รวมรวมรวมถึงรีเสิร์ชของแบบว่าคนรอบข้างด้วยอาจจะต้องเป็นคนรับคิวต้องจ่ายสองก้อนเปล่าให้ให้เจมแล้วก็ให้โฟมผมผมอาจ<อ>ต้องรับพินก้อนมาก่อนฮะแล้วเดี๋ยวผมจะกระจายรีเสิร์ชให้แล้วก็เดี๋ยววันเด<อ>ีเ๋ยวเราหลับกอดอีกทีหนึ่งแล้ว<อ>ถ้าเจนนะบอกเป็คนกันเองล่ะเออเพราะว่าเขาเข้าไปใส่ซองใส่ซองให้เราเนอะเขาถ้าเขาบอกเขาเป็นคนกันเองรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูให้เป็นพิเศษแล้วกันแต่ยืนนยัว่าก็ต้องมีการคุยเรื่องบัเจ็ตก่อนเราต้องคุยเเรื่่อองบััจ็ตกกนนมะ คอนเทนต์ยังไม่ต้องพูดใช่ใช่คือค oh hmm. ือคอนเทนต์น like ่ะก็ถ้าถามว่าในหัวตอนนี้ก็ก็ก็น่าสนุกดีอะไรเงี้ยแต่วไปคือไว้เจอกันก่อนถ้าพราเดี๋ยวย้อนขึ้นไปเรื่องเพลงของทำให้วันนั้นน่ะได้มีโอกาสไปชิมอย่างชิมแล้วชิมแล้วอะไรเงแล้วเราหัวเราแปลกแล้วอร่อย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 ทำไมเราไม่พูดคำว่าอร่อยก่อนหัวเราไม่คือมันอร่อยอยู่แล้วแต่แต่คือเขาลงไปแล้วก็ลงไปแล้วก็ลงไปแล้วแต่ว่าอร่อยครับอร่อยออร่ยครับพี่เจมส์ขออนุญาตถามครั้งล่าสุดที่เราสัมภาษณ์ ิด <Okay. S 1> โฟกัสคอมเมนต์บอกว่าหน้าเราดูสายตาดูเศร้าหน้าดูโซ่เขาบอกว่าเกิดอะไรก็เกิดเจ็มจีมันน้อยมากครับผมเพิ่มจริงๆผมพยายามแล้วเรื่องเรื่องเรื่องนี้ค,นค,นคุณโปงเขาก็พูดกับผมไปบ่อยๆมากๆเลยครับรบอกว่าแต่ว่าทำตาให้มันแบบมไม่ง่วงในไ,ไมออ้อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาจะแบบด่าว่าแบบหน้าโซ่แต่ว่าหน้าหมองหน้าแบบว่าตาอะไรอยู่เต็มดูหอมเออดูหอมอะไรเงี้ยผมน้อยจริงๆครับไปไปถึงว่า ผมเร่งติดละครซึ่งติดไปแล้วกับฤฤกับกับพี่เป็นล่าเมื่อกี้นี้แล้วก็ผมมาเรื่องถ่ายหนังซึ่งมันเป็นถ่ายหนังที่แบบเป็นคิวไนมพวกเยอะแล้วพอมันชนฟองอะไรเยเรียกว่าวันหนึ่งอ่ะคือคือคือถ้าไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้นอนอะไรเงยกลับไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกฟองต่ออะไรเงี้ยครับปรมานน้อยพอเจมก็คือมประมาณวันละสามทุ่วเองครับแต่ว่าแต่ก็เป็นหงุดว่าเป็นพ่อ้านต้องถูพื้นขัดพ้น้ำล้างจานไม่เกี่ยวเลยโอ้ยเราเป็นพ่อแม่ใจกล้อยู่แล้วเรื่องพวกนั้นอ่ะใครทำที่แบบเหรอนี่ ลดน้ำหนักใช่ไหมพี่เจมส์ลดดีครับอะไรนะนนไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ตั้งใจครับ <c oughs> คือจริงๆแบบผมอ่ะตั้งตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวพอจบจบจบแต่ว่าคือไอ้ช่วงที่เราเห็นหน้ากันวันนั้นอ่ะที่ผมไปโดนด่านะครับหมายถึงว่าในช่วงสองอาทิตย์นั้นแ่ะคือมันท้องจริงหมายถึงว่าชีวิตท้องมากครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ผมนแค่ช่วงแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วเดี๋ยวมูเลตัวเองมากขึ้นก็เดี๋ยวช่วยฝากติดตามควำรอผมในขั้นตอนต่อไปด้วย๋อทราบว่าหลังจากแต่งงานเสร็จจะต้องทำงานต่อหรือแล้วอรจริงๆนะมันก่อนแต่งงานด้วยแหละหมถึนว่าเก่อนแต่งงานเหมถึนว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่ค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอแต่งงานเสร็จก็มันก็ยังต่อเนื่องกันมาซึ่งมันก็ยังไม่จบเพ่ทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ก็เสร็จหมดในปลายแต่ว่าพอหลังจากที่มันปิดโปรเจกต์ ตอนนี้มีงานใหม่ไหมครับไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็มีมีเวลาแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปคุยกับเขาฝากบอกแฟนหน่อยที่เขาเป็นหพื่อนแต่ว่าเอ้ยทำไมเราแบบก็ก็ขอบคุณมากทุกคนทุกคนนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันมันท้อมากจริงแต่ว่าผมพยายามแล้วนะฮะแต่ว่าอันไหนไหนทงตาให้มันดูตุ่มตุ่มซึมซึมแฟนตื่นยังหรือหรือผมพยายามแล้วที่แบบว่าทำตาให้แบบว่าดูไม่เศร้าซึมนะฮะ ซื่อซึมแบบซื่อซึมแบบซื่อซึมใช่คือพยายามทำให้เป็นน้องไม่ซื่อซึมแล้วอ่ะแต่ว่าคือคือมันอิดโรยจริงจรือว่าคือกล้ามเนื้อมันไม่สามารถแบบว่าตึงขึ้นมาได้ยืนยันอย่าว่าแต่คอมเมนต์เลยภรรยายังอยคอมเมนต์เลยใช่ครับคือภรรยาผมคอมเมนต์ก่อนที่พี่ๆจะคอมเมนต์ล <c oughs> แล้วแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์ก็ก็ค่อนข้างดักดันหน่วงพม่ากับพี่ๆเลยเรลเราเราไปหยอกพี่พี่ต้องรุนแรงมากบอกว่าไปทำงานไปทำบิดีอย่าทำตาง่วงเลย